สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sticker นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ แบรนด์ฟิล์มใหม่นะครับของ Ai Graphics กันนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของซีรีส์ใหม่นะครับ จะเป็นตัวของ Premium Series นะครับของ AI นะครับ โดยตัวนี้นะครับก็ ขนาดม้วนนะครับอยู่ที่ 1.52 นะครับคูณ 18 เมตรนะครับ มีทั้งตัว Air Release นะครับที่จะเป็นตัวร่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็กาว Remove นะครับ ที่เวลาลอกออกมานะครับ จะไม่ทำลายสีรถแล้วก็ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 3-5 ปีเลยนะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะต่างจากตัว Ultimate อยู่ที่ว่า ตัวนี้จะมีเพิ่ม Layer นะครับระหว่างชั้นกาวกับตัวสีนะครับที่จะทำให้ตัวฟิล์มนะครับ มีความคงทนมากกว่าเดิมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สีค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีเป็นร้อยเฉดสีได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละ ดูสีภายในเล่มกันนะครับ นี่ครับค่อนข้างหนาเลยครับตัวนี้ แล้วก็สีค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทั้งแต่ตัวของ Pearl Glitter นะครับ เป็นตัว metallic นะครับ แต่ตัวนี้ glitter จะเด่นมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ metallic ทั่วไปตัวนี้จะเกล็ดจะเยอะกว่านะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ก็มีตัวเป็น matte นะครับ matte diamond ก็จะเด่นเรื่อง metallic เหมือนกัน ตัวนี้ส่วนมากเป็นสีพิเศษนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับ โดยหน้ากว้างนะครับอยู่ที่1.52 เมตรนะครับ มีทั้งตัวแอร์นะครับแล้วก็ตัวกาวรีมูฟนะครับ สีค่อนข้างสวยหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะต่างกับตัว Ultimate ก็คือตัวนี้จะเกล็ดเมทัลลิกจะเยอะกว่านี่นะครับบางรุ่นนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีที่นิยมกันมากเลยครับตัวนี้เป็น จะเป็นสีเหลือบนะครับระหว่างตัวของน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะครับ ก็มีทั้งตัวเงากับตัวด้านนะครับ ข้อตัวนี้สามารถสั่ง pre-order ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเด่นม่วงนะครับแล้วก็จะเป็นเหลือบ จะสวยมากเลยนะครับเพราะว่าเกล็ดมันจะเด่นมากเลย โดยตัวนี้นะครับอายุการใช้งานยาวนานนะครับอยู่ที่ 3-5 ปีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแบรนด์ใหม่ของ Ai Graphics นะครับ เพื่อนๆสนใจสีไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดทั้งเข้ามาได้เลยนะครับ บางตัวเรามีสต็อกพร้อมส่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกสีนะครับก็จะเป็นตัวของเหลือบนะครับ ก็มีทั้งตัวด้านแล้วก็ตัวเงานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นสี candy นะครับเป็นพวกสีพาสเทลต่างๆนะครับก็จะ แล้วก็ Original Painting นะครับก็จะเป็นสีที่เทียบกับสีรถจริงนะครับก็ตัวนี้จะเป็น Porsche นะครับ แล้วก็ BMW นะครับแล้วก็ตัวของ Audi RS นะครับ ตัวนี้จะสีเป๊ะเหมือนกับสีรถจริงมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างเงามากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ Miami Blue นะครับเหมือนกัน แล้วก็เขียวเมทัลลิกนะครับ แล้วก็สีพวกของมาการองนะครับก็สีเป็นพาสเทลเหมือนกันนะครับ เนี่ยสีพาสเทลนะครับ มากระลองนะครับ ก็ตัว high gloss นะครับ ก็จะมีทั้งตัวของสีดำพวกนี้นะครับ เต็มไปหมดนะครับ โทนสีค่อนข้างหลากหลายนะครับ นี่นะครับ ก็บางตัวแล้วก็มีสต็อกนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับ ก็สเปคครับนะครับ ก็จะเป็นหน้ากว้าง1.52 เมตรนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ 18 เมตรนะครับ มี Air Release นะครับ จะช่วยในการไล่ฟองอากาศได้แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็มีกาว Remove นะครับ จะช่วยทำให้ ไม่ทิ้งคราบกาวบนผิวของตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเด่นก็คือเป็นตัวของ Super Glossy นะครับ ตัวนี้จะเงากว่าปกตินะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Matte Ceramic นะครับ ก็จะเป็นกึ่งผิวซาตินนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเด่นในตัวของ Glossy Metallic นะครับ ก็เกล็ดค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เกล็ดค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สีหลักมีค่อนข้างให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับ ก็สียอดนิยมอย่างพวก เทาพวกนี้ก็มีนะครับ บางตัวเรามีสต็อกนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือตัวไหนที่เราไม่มี สต็อกนะครับ ก็สามารถสั่ง pre-order ได้นะครับ รอของไม่นานนะครับ เรานำเข้าทุกเดือนนะครับ ตัวนี้ สีค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ แต่ละตัว แล้วก็สีพิเศษนะครับ ก็พวก Magic Golden นะครับ ก็จะเป็นสีออกเหลือบนะครับพวกนี้ แล้วก็สีบัตรนะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกเป็นสีบัตรสีดำนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งได้นะครับ ก็จะเป็นบัตรตัวนี้นะครับ สีดำ ตัวนี้เราจำหน่ายปลีกด้วยนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นสีที่เด่นของเล่มนี้นะครับ จะเป็น pearl metallic นะครับ จะเป็นตัวของ นะแบบผิวซาตินนะครับ ที่มีเกล็ด metallic ที่สวยมากเลยนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Combat Grey นะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ เป็นที่นิยมกันมากเลย แล้วก็ Titanium Grey นะครับ จะเป็นตัวชูโรงของเราเลยนะครับ ผิวค่อนข้างสวยนะครับ ติดง่ายนะครับตัวนี้ ฟิล์มมีความยืดหยุ่นนะครับ เห็นเพื่อนๆเห็นว่าสีค่อนข้างหลากหลายโทนมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาสุดท้ายครับก็จะเป็นสี พิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ชุดนี้ก็จะเป็นสีโฮโลแกรมนะครับ เป็นสีเหลือบนะครับ พวกนี้ หากเพื่อนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆต้องการดูสีเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้จากอัลบั้มนะครับ ผมลงรูปไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรามีสีอะไรบ้างนะครับ หากสนใจจริงๆก็สามารถสั่ง Color Chart ตัวนี้เข้าไปได้เลยครับ เรามีการจำหน่ายนะครับ แล้วสุดท้ายก็สีโครเมียมนะครับ โครเมียมนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่เมตร37นะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่18 เมตรนะครับ ตัวนี้ โครเมียมช่วงนี้จะเป็นสีเหลือบนะครับ เรนโบว์ไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ 1.52 นะครับคูณ 18 เมตรนะครับ มีทั้ง Air Release นะครับที่จะเป็นตัวร่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็กาว Remove นะครับที่จะช่วยเรื่องของกาวที่จะลงบนรถได้นะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้อายุการใช้งานสูงนะครับ อยู่ที่ 3-5 ปีเลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ บางตัวเรามีสต็อกพร้อมส่งนะครับ สามารถเข้ามาเช็คกับเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ